โอ้โห นึกว่าหลอดไฟเคลื่อนที่ เป็นเด็กเป็นเล็กหัดมาขโมยของ ก็ต้องขอค้นตัวดูสักที ขอดูหน่อยซิว่าข้างในมีอะไร ทำไมมันขาวเหลือเกิน คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเช่นเคย และวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วนะจ๊ะ จะเป็นอย่างไรเมื่อนักเรียนสาวทำตัวไม่ดีแอบขโมยของในร้านค้า แบบนี้เนี่ยก็ต้องขอดูหน่อยว่าซุกอะไรไว้ข้างใน จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย เปิดเรื่องมาเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ห้องเรียนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง เราก็จะได้เจอกับนักเรียนคนหนึ่งที่มีผัวเป็นยากุซ่า ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เดินมาโซนเครื่องสำอางนะครับอ๋อลืมแนะนำนะครับว่าคนนี้เนี่ยก็คือนางเอก ซึ่งตัวนางเอกเนี่ยก็กำลังจะเดินซื้อเครื่องสำอาง แต่พอดูไปดูมาเนี่ยก็หาไม่เจอ เลยเรียกพนักงานมาแล้วก็ถามว่าซองสีแดงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีอีกไหม ซึ่งไอตัวพนักงานเนี่ยมันก็ได้บอกว่าอันเดียวกันนั่นแหละครับ แต่เขาแค่เปลี่ยนฉลาก นางเอกเนี่ยก็หงุดหงิดเลยครับ บอกว่าไม่ใช่ใช่นะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย กูขอเลือกเองดีกว่า แล้วก็ระหว่างที่กำลังยืนเลือก ไอพนักงานของเราเนี่ยมันก็ทำการสแกนเลยครับ แบบว่ามองเห็นทะลุปรุโปร่ง ซึ่งนางเอกเนี่ยก็หันมานะครับ แล้วก็บอกว่าไม่น่าใช่อันนี้ แต่ตัวพนักงานเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าอันนี้นี่แหละอันเดียวกัน แค่มันขึ้นราคา ถ้าลูกค้ามีปัญหาเนี่ย เอาตัวข้างๆก็ได้นะครับมาถูกกว่ากัน ไอตัวแฟนยากุซ่าเนี่ยก็เดินปรี่เข้ามาแล้วก็ถามว่าเฮ้ที่รักมีอะไรหรือเปล่า นางเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าไอ้นี่น่ะสิมันขึ้นราคา ยากุซ่าเนี่ยก็บอกว่าถ้าขึ้นราคาเนี่ยก็ซื้ออันอื่นก็ได้ แต่ก็ไม่ไหวครับตัวนางเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันพอจะเข้าใจแล้วแหละว่าที่นี่เนี่ยมันโกง โกงราคาสินค้าก็เป็นว่าเล่น แถมยังมีหน้ามาบอกด้วยนะว่าขึ้นฉลากเปลี่ยนราคา ไอ้พวกปัญญาน้อยไม่มีการศึกษาเนี่ยดูก็รู้แล้วว่ามันคนละอย่างกัน จากนั้นไอ้ตัวนางเอกเนี่ยก็ใส่พนักงานยับเลยครับไปถึงด่านะครับอย่าเพิ่งคิดลึก ซึ่งไอ้ตัวผัวยากุซ่าเนี่ยก็ทำตัวนักเลงนะครับกางใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อ มึงนี่มันแมนจริงๆ ตัวนางเอกเนี่ยก็ขิงต่อครับว่าผัวกูเนี่ยรวยมาก ไม่ต้องมายืนทำงานงกๆแบบนี้หรอก สรุปก็คือทำตัวเหมือนเฟียวครับแต่ก็คืนตะกร้าแล้วก็เลี้ยวออกจากร้านไป แถมยังไม่ซื้ออะไรออกไปเลยด้วย ตัวพนักงานเนี่ยก็แค้นครับแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยเนี่ยก็คือนางเอกเนี่ยขโมยของออกมา แล้วก็ให้ผัวที่เป็นยากุซ่าเนี่ยเป็นไม้กันหมาให้ แล้วเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปหลายวันครับไอตัวน้องหลอดไฟเนี่ยมันก็กลับมาที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้ง ซึ่งก็แน่นอนครับว่ารอบนี้เนี่ยพนักงานจำได้แม่นแน่นอนรอบที่เดียวแม่งดูถูกกู ตัวพนักงานเนี่ยก็เฝ้าดูเลยครับไม่ว่านางเอกจะเดินไปไหนเนี่ยก็เดินตาม จนได้เห็นว่านางเอกเนี่ยขโมยของสิ่งเดิม ซึ่งมันก็คืออันเดียวกับที่นางเอกถามแล้วไม่ซื้อนั่นแหละครับแอบหยิบของใส่กระเป๋าครับแล้วก็เดินออกไปต่อหน้าต่อตา เรียกได้ว่าไม่ซื้อสินค้าชิ้นอื่นเลยนะครับเดินออกไปแบบงงๆ พนักงานเนี่ยก็วิ่งตามเลยครับเพราะว่าเธอเนี่ยขโมยของ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นนะว่าคุณเอาอะไรใส่กระเป๋าไปทำฟอร์มเป็นคนรวยสินะแต่จริงๆเนี่ยก็เที่ยวขโมยของไปเรื่อยถ้าไม่อยากให้เรื่องใหญ่ไปกว่านี้เนี่ยก็ไปคุยกันที่หลังร้านซะดีๆแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปที่หลังร้านนะครับซึ่งภาพเนี่ยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรวะหลังร้านแม่งมีกล้องแต่หน้าร้านไม่มีอะไรเลย ตัวพนักงานเนี่ยก็ได้ถามครับว่าไหนละของที่ขโมยไป แต่นางเอกเนี่ยก็ยังทำเป็นไขสื่อครับว่าขโมยบ้าอะไรฉันยังไม่ได้หยิบอะไรออกไปเลย นางเอกเนี่ยก็ทำเป็นตีมึนครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พระเอกเนี่ยก็ขึ้นเลยครับเพราะว่ากูเห็นนะว่ามันอยู่ในนี้กระฉุดกระชากกันไปหนึ่งทีครับจนนางเอกเนี่ยแทบกระเด็นเอาแล้วไงบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยแม่งโคตร dark ไอตัวพนักงานเนี่ยก็ได้บอกว่าเอาของออกมาซะดีๆไม่งั้นเนี่ยฉันจะแจ้งตำรวจซึ่งนางเอกเนี่ยก็นิ่งเลยครับเพราะว่าโดนผู้ชายเนี่ยผลักกระเด็นและพนักงานเนี่ยก็เอาคืนเลยครับขโมยของแบบนี้คิดเหรอว่าเป็นเรื่องเล่นๆเห็นผัวเป็นนักเลงคิดเหรอว่าจะทำอะไรก็ได้พร้อมกับวางกระเป๋าไว้ที่โต๊ะครับแล้วก็ให้นางเอกเนี่ยเอาของออกมา ซึ่งเธอก็เอาออกมาจริงๆครับแต่ออกมาแค่อย่างเดียวนางเอกก็บอกว่ามีแค่นี้แหละที่ฉันขโมยมาแต่พนักงานเนี่ยก็เห็นอยู่คาตาครับว่ามีอย่างอื่นอีกจนตัวพนักงานเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวก็เลยขู่ไปสองสามทีจนนางเอกเนี่ยยอมหยิบของอื่นๆออกมาเธอเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าหมดแล้วจริงๆตอนนี้เนี่ยเธอออกไปได้หรือยังซึ่งไอตัวพนักงานเนี่ยก็บอกว่ายังก่อนฉันยังไม่ได้ค้นตัวเธอเลยคิดหรือว่าฉันจะดูแค่กระเป๋านักเรียนเนียนๆแบบนี้เนี่ยต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่แน่นอนซุกอะไรไว้ในเสื้อในหรือเปล่าฉันเห็นในหนังเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบทำกันรีบไปถอดออกมาให้ไวเลยนะไม่งั้นกูจะแจ้งตำรวจแล้วก็ด้วยความกลัวครับนางเอกเนี่ยก็ต้องทำตามที่สั่งแต่พอเปิดมาเนี่ยก็ยังไม่เจออะไรนะครับแต่ถ้าไม่อยากให้แจ้งตำรวจเนี่ยก็ต้องมีค่าปิดปากแล้วนางเอกหัวขโมยเนี่ยก็โดนโจ้ยๆไปเลยครับยาวๆแล้วก็ตัดภาพไปแบบมั่วๆเลยครับในเช้าวันต่อมาตัวพนักงานเนี่ยก็ทำตัวตามปกติแต่ก็ดูสบายใจมากกว่าเดิมแถมตัวน้องหลอดไฟเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับบ้านยังอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมเพิ่มเติมเนี่ยก็คืออยู่ใต้เคาน์เตอร์ก็คงไม่ต้องถามนะครับว่าทำอะไรกันคงไม่ใช่ซ่อมโต๊ะแน่ๆแต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็โดนถูกทิ้งไว้หลังร้านเรียกได้ว่าถูกขังเลยนะครับร้องยังไงเนี่ยก็ไม่ได้ยินแล้วจู่ๆเนี่ยก็มีผู้จัดการสาขาเนี่ยเข้ามาตรวจความเรียบร้อยในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมันเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้พอเปิดเข้าไปดูเนี่ยก็ต้องร้องว่าโอ้โหนั่นมันคนหรือหลอดไฟซีนอนขนาดอยู่ในที่มืดเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่ายังมองเห็นซึ่งพี่อ้วนเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยนางเอกออกมาจากห้องเก็บของซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้ขอบคุณไอ้อ้วนที่เข้ามาช่วยแต่ก็หารู้ไหมครับว่าทางร้านตอนนี้เนี่ยมีกันอยู่แค่สองคนแล้วก็ไม่ต้องสับประดนให้มากความครับพี่อ้วนเนี่ยก็ปรี่เข้าไปตรงๆเลยครับเพราะก็ส่งไออุ่นให้นางเอกยาวๆไปยันเช้าเลยทีเดียวก็เล่นหวาดเสียวกันไปเลยนะครับอยู่หลายท่าและพอเช้ามาหนังเนี่ยมันก็ได้ตัดจบไปเป็นไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องที่ผมนำมาสปอยให้ฟังในวันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่านางเอกคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาขอตั้งฉายาให้เลยนะครับว่าน้องหลอดไฟก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบาย